เขาจะเป็นอย่างเงี้ยเวลา
มันเป็นปกติ พี่โอ
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เลย
คอนเซ็ปต์ผมอยู่แล้วทุกคนรู้ดี
เดินออกมาข้างนอกก่อนนะคะ ยูฮูยูฮูเดินออกไปข้างนอกก่อนเร็ว
โอเค เครียดเว้ย เครียดเว้ยเลยมาสเตอร์เลยเนี่ย
ถอยก่อน
สบายมากค่ะ
เดินลงมาอีกรอบตั้งแต่
หนึ่งสองสามไม่ใช่เหรอหนึ่งสองสามใช่ไม่ใช่หนึ่งนี่สองหนึ่งสองสองตรงกลาง แล้วมันก็ชนกัน เอ็มสองค่ะ อยู่ใกล้ๆกันหน่อยครับใกล้ๆ ขี่คอเลยไหมล่ะ
เฮ้ย
ไม่พออันนี้ก็ได้ค่ะพี่ว่าตอนนี้อยู่ดีกว่า
ไหวไหมเนี่ยผมเมื่อย
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวถ้าไม่ก็พี่นัทก็ยืนเขาไม่เห็นไม่เห็น
พี่โบยืนตรงๆได้นะ
ดีใจที่ได้ร่วมงานทุกคน
เย้
ขอบคุณแฟนคลับและขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเชียร์พวกเรา
ครับผมอ้าวหัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ด้วยแล้วก็อีกสองทีมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ
เฮ้ยขอถ่ายรวมหน่อยครับพวกเรา ถ่ายรวมนิดนึงครับ โอเคครับต้องงานครับถ่ายรวมหน่อยแล้ว ตีตีตีออกมาหน่อยตีออกมาโอเค ตอนตอนออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับพวกเราตาตื่นหน่อยนะ
ดีใจที่ได้อยู่
โอ้โห
ว่า ปีหน้านะคะ
เดี๋ยวตุ้ย ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
นี่นะคะหนึ่งสองครับพี่ครับ
เราขอสองลูกตุ้ยตุ้ยออกนิดนึงตอนตอนเดินหน้านิดนึงครับโอเคครับอาตีตีหน้าตานิดนึงโอเคดีดีนิดนึงครับ ขอสองลูกนะพวกเราหนึ่งสองสาม ครับ
ด้วยภารกิจจริงๆแล้วภารกิจ ของแต่ละคนเนี่ยมันมีมาก่อนรายการนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นละครของตุ้ยเองของต้นเองหรือของใครก็แล้วแต่เรื่องการเรียนของมิวสิก อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผมเนี่ยผมผมว่างไงผมว่าง <laughs> ก็เครียดแต่ว่าผมทุกคนผมคิดว่าทุกคนเนี่ยพยายามคุมสติแล้วก็ตั้งใจอย่างตุ้ยเนี่ยกลับมาปุ๊บก็รีบซ้อมเลยตาแดงมาก็ซ้อมตีมาต้นมาก็ซ้อมแบบทุกคนช่วยช่วยกันออกความคิดแล้วก็แบบ เนาะว่าไงอ่ะ
ดีครับมีสติแต่ไม่มีสตางค์ครับ
มีสิ
อ๋อมีด้วยก็ happy ครับกับอาทิตย์นี้ครับก็ดีใจที่ทำให้มันจบได้ด้วยดีครับก็รอดูกันต่อไปว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นไงกันต่อจะเหนื่อยกันอีกหรือเปล่า
ห
หรือเปล่าจะได้นอนอีกหรือเปล่า
หรือเปล่า
จะตื่นตีห้าอีกกี่วันอีกก็เดี๋ยวดูกันไปแล้วกัน
ถึงเวลาจะน้อยแต่เราก็จะตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนครับเพื่อ
ครับ
ก็อยากให้ ทีมของเราก็เป็นทีมที่หนึ่งโชว์ที่เป็นประทับใจ
ข้อผิดพลาดใดๆที่เราอ่า เข้าไปบ้างในอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ฮัลโหลครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ
คะ
ช่วยหนูบ้างอะไรบ้างนะคะ
อะไรบ้างชมน้องนุ่งบ้าง เอ็มสอง
เอ็มสองครับ แต่ด้านนี้นะอัน
เงียบเลยอ่ะ เงียบเลยอ่ะ
เสียงดังดิเสียงดังเฮเฮก็ได้นะฮะ
ฮะ เอาไปให้อยู่หน้ามันไป ให้อยู่หน้า
ครับอยู่
เบื่อแล้ว
ตุ้ยทำไมตาง่วงจัง
อยากออกทีวี ดีใจครับดีใจมากครับที่ที่ที่ไม่มีเวลาครับแต่ยังทำออกมาได้ขนาดนี้ก็โอเคครับสุดๆแล้วครับถ้าอาทิตย์หน้าจะไม่มีเวลาอีกก็พร้อมที่จะทำให้ดีแบบนี้ครับ
ดีกว่าเดิม
เพราะใครเพราะใคร
อะไรนะ
เพราะใครร้อง
ต้องยกเครดิตให้ป่าวิทย์เราเลยครับเพื่อสนับสนุนให้ป่าวิทย์นะครับ
โอ้ยมา
รู้สึกเครียดกันตื่นเต้นทุกคนละค่ะพัดเชื่อค่ะ ตื่นเต้นทุกคนค่ะพัดว่าใครที่ ไม่ตื่นเต้นเลยใครที่ ชิลมากเนี่ยก็ถือว่า เขาไม่ให้ความสำคัญกับ เวทีทุกเวทีนะคะ
ทั้งประเทศเลยนะฮะว่าที่แท้จริงนั่นคือ
อะไรเก้านิ้ว
ที่เรารู้มาสิบสองนะ
หน้าอกไง
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเค
โอเค
วันนี้คนนี้จะมีคลิปบ่อยรู้สึกยังไงบ้างคลิปสีแทง
คลิปหลับ
คลิปครับ
มีทั้งคลิปหลับคลิปสีแทงเยอะมากเลยลงในอินเทอร์เน็ต
ก็ไม่มีอะไร
นี่เรื่องธรรมดาของผู้ชายหน้าตาดี
ไม่ก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาคือไม่ไม่ใช่ก็คือว่าจริงๆแล้วผมก็อยู่ทุกคนแหละจริงๆแล้วอยู่กับกับกลุ่มมากที่สุดด้วยซ้ำแต่ว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะกระแสหรืออะไรที่เคยมีข่าวเหมือนกับว่ามีอะไรกับ
วันนั้นผมแอบจับก้นตีทำไมไม่มีคลิปผมบ้างอะ
ใช่นั่นคือคือแอบจริงๆอ่ะ
ไม่ได้แอบเลยจับเลย
จับเลยนี่ปุ๊บ
อะไรเงี้ยแต่แต่จริงๆแล้วผมผมอยู่ทุกคนแหละครับ
แต่อยู่กับพระแพงบ่อย
ก็ก็บอกตรงก็ก็ประมาณนึงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะก็ผมก็อยู่กับเพื่อนที่สนิทก็ไม่เห็นเสียหายอะไร
ถามนิดนึงนะต้อยเมื่อกี้ถามบอกว่าเอ๊ะเสียเสียใจหรือว่าดีใจที่แบบว่า อีกคนนึงอ่ะ
คาดไหม
เป็นอะไรที่อยู่ก็พุ่งพุ่งพุ่งพรวดขึ้นมากับพี่
ใช่ครับ
ดีใจ
หลังจากที่รู้รู้ว่าบ๊วยมาตลอด
ใช่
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 บ๊วย
บ๊วยเลย
อะไรวะครับ
เฮ้ยจริงๆเราบ๊วยอยู่ตลอดเลยแต่อยู่ๆขึ้นมาที่สองงงเหมือนกันครับ
งงเลยครับ
โอเล่ป่ะฮะ
นั่นแหละสิครับจะหลบตลกไปไหนครับ
เออนั่นแหละครับไปเก็บในรถตู้ไป
ไป
ก็ เกินคาดไม่ใช่แค่เฉพาะเรานะครับ เฉพาะทีมทีมอื่นด้วยว่าไม่มีใครออก
ครับ
ก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ร่วมทำเพลงด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ต่อไปต้องปรับปรุงต้องทำ
ทำนี้เราไม่ อ่ะ
โอเค
ว่ากันไป
เริ่มลาม
หมดยังฮะ
ฝากขอกำลังใจ
ฝากนะครับก็
เลย
อ่ะให้ต้นดีกว่า
ฝากขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยนะครับที่ช่วยเชียร์พวกเรามาช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้พวกเรานะครับคะแนนเยอะมากก็อยากจะไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
ทุกๆคนที่ร่วมเชียร์ผู้โหวตแล้วก็ขอบคุณต่อๆไปด้วยถ้าเกิดจะโหวตเราต่อไปอีกนะครับเพราะว่าเราสัญญาว่าเราจะทำให้เต็มที่ที่สุด
ครับ
ครับ
ขอหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณกำลังใจทุกคนครับที่เอ่อมาเชียร์เราที่นี่นะครับผมรู้สึกดีใจมากๆที่เวลาได้ยินเสียงกรี๊ดหรือว่าเสียงปรบมือนะครับไม่ว่าจะเป็นกับกับกลุ่มผมเองหรือว่ากับทุกกลุ่มเลยใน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 มันเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆครับ
ยังไงเขาต้องกรี๊ดอยู่แล้วไงใช่ไหมพี่ตุ้ย
ถูกต้องครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะเราเป็นผู้ชายครับ
ไม่ใช่ เพราะว่า
ถูกแล้วฮะ
เสียเงินค่าบัตรมา
อ๋อเพราะเขาเสียเงินค่าบัตรมา
ต้องกรี๊ดให้คุ้ม
ใช่
อืม
มาคราวหน้าก็ต้องกรี๊ดอย่างนี้ด้วยนะ
กรี๊ดอีกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่คุ้มนะครับ
ใช่
อ่ะก็พวกเรานะครับ M อะไรครับ
เอ็ม หนึ่งครับ
เอ็ม หนึ่ง
ไม่ใช่ เอ็ม สอง ไม่ใช่ เอ็ม สาม ไม่ใช่
เออ
พอรู้ครับพอรู้ครับ
รู้ละรู้ละ
ยังไงก็ฝากนะครับพวกเรา เอ็ม หนึ่ง นะครับยังไงก็รักพวกเราก็สามารถเชียร์พวกเราได้นะครับอาทิตย์หน้าเจอกัน
ครับผม
ครับ
มากันเยอะนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากพี่
น้องใส่ใส่ความเป็นตัวตนใส่ไอเดีย
หมดเวลาแล้ว
พูดเป็นงั้นนะใครพูด
ครับ
ไม่
ไปถ่ายรูปถ่ายรูปใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาอย่าไปข้างตรงนี้เขาต้องการหลังเวที
อ๋อโอเค
เราก็เหยียบให้พี่เขาหน่อยเดี๋ยวพี่เขาถอยตกเวทีกัน เยอะๆมา
เป็นเรื่อง
บอกไว้เลย
เป็นวันที่พบ ช่วงไหนช่วงบนช่วงล่าง ขอบคุณครับพี่พี่
ดูไอ้น้อง ดูทิศ มาคนเสร็จไหม โอ้ยเมื่อกี้ โดนเม้น
คืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มะขาม มา
โอ้โหโคตรอร่อย
อืม
ขับยนต์มาให้มึงโดนเป็นเต้นเลย
เอาไหมครับ
ไป
เอา สักหน่อยสักหน่อย เอาให้ไม่กินอีกยิงด้วย
ไม่มีมือรับ
ไม่หรอ
ต้องโดน hardcore ทีสองที ปากตีด้วยปากตีทำเป็นเด็กๆไม่ได้
ขอขโมยเลยพี่รองเท้า
เลยต้องบอกเดี๋ยวจับตีทำเมียเลย
ทำไมเวลาเจอใครก็ต้องแบบฝากคนนู้นด้วยฝากคนนี้ด้วยนะ ตัวเองจะเอาไม่รอดอีกแล้ว
เออ
แทบจะไม่ได้อยู่อยู่แล้ว
The Master
ก็เอาจริงอะ
เออ
เออพูดเล่น
จริงมาก
เออผมว่าบอกบอกให้ให้เอาให้เฮ่ดีกว่า
อะไร
เฮ้อ
คืออะไร
ไปดินอนนั่งทำอะไรกันนะกลับบ้านดีกว่า
เอาใคร
กลับบ้านกันดีกว่า
อันนี้รองเท้าพี่วิทย์เองนะครับ
ขอให้พี่ๆทางบ้านคนท่านผู้ชมท่านเขียนผู้มีแก่ที่อยู่ที่บ้านนะครับนอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับ นอนหลับไปพร้อมกับเรานะครับ
ลองแบบบุ้มดิ
เสื้อด้วยเสื้อ
อะไรแบบ เอาไปก็ใช้เอาไปก็ไม่ได้ใช้อะ
นี่ครับ ชาครับเห็นไหมที่หาได้จริงๆด้วย ไม่ต้องไปหาเองรอแป๊บเดียวครับรอแว่นกับหมวก
เล่นไปเลยตัวเองไม่มีเกมแม่เอาเกมเป็นตอน รออยู่อ้าวไม่ใช่
ถ้าหนูกินหมดนี่หนูไม่ต้องรอละเดือนหนึ่ง พี่ปีไม่ไม่กินไม่เป็นไรหนูขอลูกพี่โต พี่เลิกก่อน
คือมัน มันมันแล้วพอ พอพอเข้าไปหลัง
โอเคน้องๆเราพร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ
ใจหายหมดเลยอ่ะแต่เนื้อไม่ลืมนะ
สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่ ต่อสิบห้า เราจะให้พี่ตุ้ยนำทางนะครับ นะครับไปเป็นแถวนะครับพี่จ๋าจะดูแลได้นะครับน้องเดินต่อเลยพี่ตุ้ยรอน้องก่อน น้องๆเราไม่มีทาง
เม็ดเร็วเอาได้ด้วยอร่อย บวยบวยเอ้ยมะขาม มะขามอ่ะ ต้นต้นมะขามอ่ะ
โอ้โหที่นี่มีจะแบบพี่เสือเจอแล้วทุกคนเดินต่อเนื่องเลยครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ